กาลี ศิลปะการต่อสู้จากฟิลิปปินส์เป็นศาสตร์การต่อสู้ของชาวมาลายูโบราณบวกกับวิธีการต่อสู้ที่ดัดแปลงขึ้นใหม่ที่คิดค้นขึ้นในฟิลิปปินส์คือการผสมผสานศิลปะการต่อสู้ของทั้งตะวันตกและตะวันออกก่อให้เกิดเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนื่องจากความจำเป็นในการปกป้องดินแดนของตนเองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของระบบการต่อสู้นี้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาผู้รุกรานได้สร้างความขัดแย้งในท้องถิ่นขึ้นจึงทำให้เหล่านักรบในหมู่เกาะต้องรวมตัวกันต่อสู้และก่อให้เกิดเป็นชาวฟิลิปปินส์ชาวฟิลิปปินส์มีการพัฒนาทักษะการต่อสู้ของพวกเขาและมันก็ถูกถ่ายทอดสืบต่อกันมาและได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเนื่องจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่องจากนั้นกาลีก็ได้รับความนิยมในระดับสากลกาลีเป็นคำโบราณที่ใช้แสดงถึงศิลปะการต่อสู้ในภูมิภาคของฟิลิปปินส์ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์เรียกว่ากาลีศิลัตหมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนล่างและการต่อสู้ด้วยไม้เท้าของฟิลิปปินส์นั้นฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมของชาวเกาะก่อนที่ชาวสเปนจะมาถึงในปีคศหนึ่งห้าสองหนึ่งนอกจากนี้กาลียังมีความคล้ายคลึงกับศิลปะการต่อสู้ของอินโดนีเซียที่มีชื่อว่าปัญจศิลัตโดยทั้งคู่เน้นในการศึกษาจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายและวิธีการที่ทำให้คู่ต่อสู้เสียสมดุลและล้มอยู่ตลอดเวลาศิลปะการต่อสู้ของฟิลิปปินส์ถือเป็นระบบการฝึกใช้มีดต่อสู้แบบสมัยใหม่ที่ใช้งานได้จริงที่สุดในโลกและปัจจุบันเป็นองค์ประกอบหลักของโครงการ Modern Army ของกองทัพสหรัฐและกองกำลังพิเศษสเปซนาสของรัสเซียรัฐบาลอินเดียก็ใช้ศิลปะการต่อสู้ของฟิลิปปินส์ในการฝึกกองกำลังพิเศษของอินเดียกองทัพบกกองทัพเรือและหน่วยคอมมานโดของกองกำลังตำรวจนักศิลปะการต่อสู้ชาวฟิลิปปินส์มีชื่อเสียงในเรื่องความสามารถในการต่อสู้ด้วยอาวุธและมือเปล่าและมีความสามารถในการเปลี่ยนสิ่งของในบ้านธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธร้ายแรงการฝึกอาวุธมีความสำคัญเหนือกว่าเนื่องจากสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้จริงส่งผลให้ผู้ฝึกสามารถไปเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถหยิบสิ่งของต่างๆขึ้นมาและใช้มันเป็นอาวุธได้ด้วยเทคนิคการฝึกมือเปล่าและเทคนิคการฝึกใช้อาวุธเช่นมีดหรือกระบองกาลีมีทักษะและเทคนิคที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นคือสิ่งที่แยกศิลปะการต่อสู้ของฟิลิปปินส์ออกจากศิลปะการต่อสู้อื่นที่ใช้อาวุธเช่นเคนโดและเคนจิสึของญี่ปุ่นการฟันดาบแบบยุโรปหรือศิลปะการต่อสู้แบบจีนดั้งเดิมกาลีมีวิธีการใช้และการเลือกอาวุธที่ใครๆก็สามารถพบเห็นได้ตามท้องถนนและวิธีเปลี่ยนสิ่งของธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธได้เพราะในปัจจุบันไม่มีใครเดินไปมาด้วยดาบคันตนะหรือหอกอีกต่อไป แต่ชาวบ้านธรรมดาจะมีมีดพระ ไม้เท้า เสื้อผ้า และมันยังคงเป็นอาวุธที่พบเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนน และสามารถใช้ต่อสู้ได้จริง และมีเทคนิคที่มุ่งเน้นไปที่การสังหาร และการต่อสู้บนท้องถนน แต่อาวุธนั้นจะมีความแตกต่างกันไป ตามขนาดและวัสดุที่ใช้ แต่เนื่องจากเทคนิคที่คล้ายกัน ชาวฟิลิปปินส์จึงสามารถใช้วัตถุใดก็ได้ ให้กลายมาเป็นอาวุธเพื่อการต่อสู้ เช่น ไม้ท่อนสั้นๆ ที่ทำจากหวาย ไม้เท้า ปาล์มสติ๊ก โล่ มีดทำครัว และยังมีอาวุธที่ใช้ชั่วคราว เช่น ปากกา พวงกุญแจ กุญแจ ด้ามมีด ร่ม หนังสือพิมพ์ หรือแม้กระทั่ง นิตยสารแบบม้วน นอกจากนี้ก็ยังมีอาวุธดั้งเดิมของกาลี ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้ฝึกฝนสำหรับผู้ที่ฝึกศิลปะการต่อสู้นี้ ได้แก่ บาลิซอง มีดผีเสื้อแบบพับได้ คารัมบิด มีดขนาดเล็กที่มีรูปร่างเหมือนกรงเล็บเสือ คาลิส กริดมีดอาบยาพิษ ดาบมาเชเต้ ไซบัต หอกของชนเผ่าพื้นเมือง ซุนดัง ดาบเดี่ยวหนาคมเดี่ยว ลากาลอ ดาบยาวยืดหยุ่น คมเดี่ยวพร้อมปลายงอ กีนานติง ดาบสั้นพื้นเรียบขอบเดียว พร้อมปลายกีบแกะสองชั้น พีนานติง ดาบสั้นกราวีขอบเดียว พร้อมปลายด้านหลัง นอกจากการใช้อาวุธแล้ว กาลีก็ยังมีการฝึกใช้อวัยวะต่างๆในร่างกาย เพื่อใช้ในการต่อสู้ด้วย เช่น การใช้หมัด การเตะ ศอก เข่า การใช้หัวโขก การล็อก รวมไปถึงเทคนิคการปลดอาวุธ กาลีมีระยะการต่อสู้สามระยะ ได้แก่ ระยะใกล้ ระยะกลาง และระยะไกล โดยมีการเคลื่อนไหวเป็นสามเหลี่ยม เพราะสามเหลี่ยมเป็นหนึ่งในโครงสร้างทางเรขาคณิตที่แข็งแกร่งที่สุด ในบางครั้งก็มีการเคลื่อนไหวเป็นวงกลมด้วยเช่นกัน การเคลื่อนไหวในรูปแบบสามเหลี่ยม เป็นกลยุทธ์ทางยุทธวิธีในการป้องกันและรุกกลับ และการ footwork แบบนี้จะช่วยปิดกั้นจุดอับ และช่วยปกป้องการถูกคู่ต่อสู้ปลดอาวุธได้ การเคลื่อนไหวเป็นวงกลม เป็นหลักการของการสลายแรง เมื่อถูกโจมตีโดยคู่ต่อสู้ และยังสามารถใช้ในจังหวะที่ปลดอาวุธของคู่ต่อสู้ หรือเมื่อมีการจับล็อก และต่อด้วยการกดคู่ต่อสู้ให้ลงไปนอนกับพื้น กาลีมีเทคนิคที่ใช้ในการต่อสู้มากมาย เช่น เทคนิคการหักข้อต่อต่างๆตามร่างกาย มีทั้งแบบใช้มือเปล่า และแบบใช้อาวุธเป็นตัวเสริม บวกกับการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว กาลียังมีวิธีการสกัดมือและเท้า จากการถูกชกและการถูกเตะ และจากการถูกอาวุธในขนาดต่างๆโจมตีอีกด้วย เทคนิคการขว้างปาเมื่อคู่ต่อสู้มีอาวุธและไม่มีอาวุธ มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้แขนหรือมือของฝ่ายตรงข้ามได้รับความบาดเจ็บ เทคนิคการล็อกและการบล็อกของกาลี เป็นการตอบโต้แบบฉับพลัน ที่มี dynamic ที่ชัดเจน โดยมีรูปแบบการฝึกโจมตีที่โดดเด่น และมีการบล็อกอย่างเป็นระบบ ชาวฟิลิปปินส์มีความภาคภูมิใจในตัวเอง ที่เชื่อว่าศิลปะการต่อสู้ในชาติของตน เป็นศิลปะที่มีต้นกำเนิดมาจากตนเอง โดยไม่ได้ยืมมาจากชาวจีน เกาหลี ญี่ปุ่น หรือว่าสเปน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PingWie Studio ด้วยนะครับ